ขับรถ อี วี มาแล้ว แปด เดือน ระยะทาง ห้าหมื่น กว่ากิโลเมตร เสียค่าใช้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่ มาดูกันครับ สวัสดีครับผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารถของผมนะเอ่อออกมาเกือบ แปด เดือนละ ก็ตีว่า แปด เดือนแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยจะถือว่าครบ แปด เดือน ซึ่งระยะทางที่ผมขับไปเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการขับรถไปมากขนาดนี้เนี่ย ถ้าเป็นรถน้ำมันนะ เราก็น่าจะต้องจ่ายค่าน้ำมันกันพอสมควรเลย แต่ว่าพอเป็นรถ อี วี เนี่ย เนื่องจากว่าค่าพลังงานของมันเนี่ย มันจะถูกกว่ารถน้ำมันประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ผมชาร์จแบตเนี่ยนะครับ ผมก็จะ จดไว้หมดเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันดูย้อนหลังได้นะครับ ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วในการชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เราชาร์จไปกี่หน่วยแล้ว เฉลี่ยแล้วเนี่ยหน่วยละกี่บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าระยะทางต่อหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ทุกคนได้รับรู้กันแล้วนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่นะครับ คลิปนี้ผมถ่ายวันที่ สิบห้า สิงหาคมเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรถของผมเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วันพอดีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชาร์จไฟไปแล้วดังนี้นะครับ เริ่มจากการชาร์จข้างนอกก่อนนะครับ เพราะว่าผมชาร์จเยอะช่วงแรก แต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ชาร์จ เพราะว่าที่บ้านติด wall charge นะครับ ผมชาร์จที่ปตท.นะ ในตู้ อี วี Station นะครับ ชาร์จไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ เป็นเงิน เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาท แปด สตางค์นะครับ แล้วก็ชาร์จไปทั้งสิ้นนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดสี่แปด หน่วยนะครับ อันนี้คือที่ อี วี Station นะ ต่อไปที่ชาร์จรองลงมานะครับ ก็คือ พี อี เอ Volta นะครับ ผมชาร์จที่ พี อี เอ Volta ไปตั้งแต่ออกรถมา แปด เดือนเนี่ยนะครับ ก็ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สิบสาม สตางค์นะครับ ชาร์จไปทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดจุดห้าสอง หน่วย หรือว่า หกร้อยเจ็ดจุดห้าสอง กิโลวัตต์ฮาวนะครับ อันนี้ที่ตู้ พี อี เอ Volta เนาะ แล้วก็ผมชาร์จที่ตู้ Elexa นะครับ Elexa นี่ชาร์จน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปชาร์จที่นั่น ต้องยอมรับว่ามันแพง <laughs> ผมชาร์จที่ Elexa ไปนะครับ สองพันหกสิบแปด บาท สอง สตางค์นะครับ ชาร์จไปทั้งสิ้นนะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเก้า หน่วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการชาร์จไฟที่สถานีให้บริการเนาะ พวกปั๊มอะไรต่างๆเนี่ยครับ ตั้งแต่ผมออกรถมา แล้วก็มีชาร์จที่ตู้ปูปาปุงนะ ตู้ชาร์จ หก กิโลวัตต์นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ได้มาประมาณ สิบสี่ หน่วย อันนั้นหน่วยละ สิบ บาทเนาะ อันนี้คือการชาร์จข้างนอกนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยตอนไปที่มาเลเซียนะทริปล่าสุดของผมเนี่ยผมชาร์จไฟไปทั้งสิ้นนะ สามพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท ห้าสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟไปอยู่ทั้งสิ้น ส องร้อยสามสิบจุดแปด หน่วยนะครับที่มาเลเซียเนี่ยค่อนข้างจะแพงหน่อย เพราะว่ารถของผมเลยเนี่ยขับเฉลี่ยแล้วตีว่าเป็นกิโลเมตรละ สองบาทยี่สิบ สตางค์เลยนะครับ ซึ่งก็โอ้ตกเป็นหน่วยก็ประมาณ สิบสี่ บาท เจ็ด สตางค์อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่เอาที่มาเลเซียมารวมนะ ค่าเฉลี่ยของรถของผมเนี่ยจะถูกกว่านี้อีก แต่ว่ามันต้องรวมไง เพราะว่าเราไปเที่ยวด้วยนะ ก็นับรวมหมดว่าเราชาร์จที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เอาล่ะนี่ก็คือการชาร์จไฟเนาะด้านนอกที่ปั๊มของผมทั้งผมไปเที่ยวนะขับรถไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ ผมชาร์จมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้มาดูว่าผมชาร์จไฟที่บ้านเนาะไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ผมชาร์จไฟที่บ้านไปแล้วเนาะค่าชาร์จไฟหม้อ ที โอ ยู ที่บ้านผมซึ่งผมเน้นชาร์จช่วง off peak เนี่ยนะครับชาร์จไปแล้วทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ชาร์จไปทั้งสิ้นนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบหกบาทห้าสิบสอง สตางค์นะครับแล้วก็ชาร์จไฟไปทั้งสิ้นนะครับ สี่พันสามร้อยยี่สิบสาม หน่วยครับโอ้โห ชาร์จเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเอาละครับเมื่อได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วเนี่ยรวมแล้วทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่ผมออกรถมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมใช้เงินในการชาร์จไฟไปแล้วนะครับทั้งนอกบ้านทั้งในบ้านนะครับรวมเป็นเงิน สามหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบหก บาท สามสิบ สตางค์นะฮะโอ้โหก็พอสมควรเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าตีเป็นรถน้ำมันนี่ ห้าหมื่น กิโลเมตรถ้าเป็นคันดำอเมร่าของผมเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเนาะแล้วก็ถ้าเป็นคันสีขาวที่ผมขายไปแล้วนะครับ Trailblazer เจ็ดที่นั่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แสดงว่าผมเนี่ยประหยัดได้ไปเป็นแสนเลยในระยะเวลา แปด เดือนนะครับซึ่งเงินเหล่านั้นเนี่ยส่วนมากก็เอาไปเที่ยวนะครับแล้วก็เอามาผ่อนรถนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ผมประหยัดได้เนาะผมเนี่ยชาร์จไฟไปทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดจุดห้าเก้า หน่วยนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับตกหน่วยละ สี่จุดเก้า บาทนะครับที่ผมชาร์จมานะซึ่งตอนนี้เนี่ยรถของผมเนี่ยขับไป ห้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายของรถ BYD ATTO สาม รถ อี วี ของผมเนี่ยอยู่ที่กิโลเมตรละเจ็ดสิบ สตางค์นะฮะอ่าซึ่ง เจ็ดสิบ สตางค์นี้เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเดินทางไกลๆเนาะอย่างเช่นไปดอยอ่างขางนะไปขอนแก่นไปกับกรุงเทพแล้วก็ไปมาเลเซียนะครับถ้าเกิดว่าผมชาร์จบ้านตลอดเนี่ยค่าใช้จ่ายน่าจะถูกกว่านี้พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าการไปเที่ยวไกลๆเนาะมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องชาร์จอย่างเช่นไปเที่ยวมาเลเซียมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องชาร์จไฟที่มันราคาแพงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะครับผมเชื่อว่าพูดมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนคงจะมีคำถามว่าตั้งแต่ผมออกรถมาเนี่ยตอนนี้เจอปัญหาอะไรหรือยังปัญหายอดฮิตของรถ BYD ATTO สาม ในตอนนี้เนี่ยนะก็จะเจอกับแบตลูกเล็กนะครับแบต สิบสอง โวลต์ที่หลายๆคนเริ่มเสื่อมแล้วก็บางทีเนี่ยสตาร์ทไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับ รถของผมเจอปัญหาหรือยังตอนนี้ยังไม่เจอปัญหานะครับตอนนี้ผมยังไม่เจอปัญหานะครับซึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดเพราะอะไรเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าผมขับรถเยอะก็เป็นได้นะครับจึงเลยพอขับรถเยอะใช้รถทุกวันเนี่ยมันจึงเลยทำให้มีการชาร์จกลับเข้าไปทุกวันหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีคำถามว่าเฮ้ยคุณใช้รถมากขนาดนี้เนี่ยทำไมคุณถึงกลับมาชาร์จที่บ้านเกือบทุกวันเลยอ่ะคือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า รถคันนี้ผมใช้ไปกับสตูลหาดใหญ่เนี่ยมันเกือบทุกวันก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้ผมไปทำรีสอร์ทอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางไปกลับมันอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรโดยประมาณนะครับไปกลับเนี่ยรถของผมมันจะใช้แบตประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้ชาร์จแบตเกือบทุกวันนะถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ไปเนี่ยก็สองวันชาร์จทีวันไหนที่ไปสตูลแล้วก็กลับมาหาดใหญ่เนี่ยก็ชาร์จทุกวันนะครับประกอบกับว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าผมไปเที่ยวบ่อยเลยการไปจากหาดใหญ่ไปภูเก็ตนะไปกระบี่ไปพังงาไปสุราษฎร์ธานีไปพัทลุงอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลยในตอนนี้เพราะว่ามันมันขับง่ายๆอ่ะแป๊บเดียวก็ถึงนะครับอารมณ์แบบไม่เกินห้าร้อยกิโลเมตรเนี่ยชาร์จครั้งเดียวมันก็ไปถึงที่หมายแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางมันจึงเลยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่และที่สำคัญก็คือว่าพอค่าไฟมันไม่แพงเนี่ยนะครับเช่นเราเดินทางไปกระบี่นะครับไปกลับเนี่ยประมาณสามร้อยบาทเป็นค่าไฟเราก็เอาส่วนต่างตรงนั้นเนี่ยไปเป็นค่าที่นอนได้อะไรอย่างเงี้ยพอเป็นค่าที่นอนอย่างนั้นเนี่ยเราก็ได้เที่ยวเนาะเราก็ได้สร้างความสุขในครอบครัวของเรานะครับซึ่งเราจะเดินทางแบบนี้เยอะมากบางทีไปนอนพัทลุงบ้างนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะอ่าภูเก็ตนี่ไปบ่อยไปเยอะมากพังงาไปเยอะมากแล้วก็สตูลเนี่ยเรามีบ้านอยู่ตรงนั้นนะก็บ้านแม่ผมอยู่ที่นั่นบ้านแม่ยายอยู่ที่นั่นเวลาที่ลูกคิดถึงย่าคิดถึงยายเราก็จะพาไปตลอดนะครับประกอบกับบ้านผมมันอยู่หาดใหญ่ไงแล้วก็ขับไปตรงนู้นมันก็มันก็ริมทะเลสงขลาแล้วอะเราก็จะไปทะเลค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเช่นเราขับรถจากนี่ไปรับลูกเนาะประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะแล้วก็ต่อจากหาดใหญ่ไปริมชายทะเลเนี่ยมันอีกประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะครับไปกลับมันก็ร้อยโลแล้วอะต่อวันเอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลของรถของผมนะครับทุกคนก็ได้รับรู้ไปแล้วว่าการขับไปแปดเดือนกับระยะทาง ห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเนี่ยผมเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ชาร์จไฟไปได้กี่หน่วยแล้วนะครับและเช่นเคยครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนาะก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ